สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News บอสบิ๊กโพสต์ล่าสุดนะคะ ปวดหัวมากจากคลิปนี้นะคะ แต่ว่าก็ได้สองวันที่ผ่านมาเนาะประมาณว่าปวดหัวมากเถอะมีลูกวัยกำลังดื้อเถียงกันอยู่นั่นนะคะ จากคลิปนี้นะคะที่เพจ Facebook ทิติวุฒิวารุณหรือ Facebook ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ได้โพสต์คลิปนี้นะคะ ก็ทำเอา เอฟ ซี ปลื้มไปตามๆกันนะคะ ดูไปยิ้มไปเลยทีเดียวนะคะ บรรยากาศพ่อบิ๊กคุยกับลูกๆ โดยพ่อบิ๊กนะคะ ก็ได้โพสต์ประมาณเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าดูแล้วมีความสุขเนาะ อ่า ปวดมากเถอะมีลูกที่กำลังดื้อเถียงกันอยู่นั่น ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นนะคะระหว่างบอสกับเด็กๆในสังกัดค่ายโตเกียวมิวสิคเนาะ ซึ่งก็ดูแล้วมีความสุขนะคะ เล่นกันเป็นการหยอกกันเล่นกันนะคะ ของพ่อบิ๊กกับเด็กๆนะคะ ที่พวกเขานะคะ ก่อนที่จะขึ้นทำการแสดงคอนเสิร์ตกลุ่มปิด อี พี สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ โดยลูกๆของพ่อบิ๊กก็ทั้งสามคนก็จะมีน้องซีแกรม แล้วก็น้องลีโอ และสุดท้ายน้องคอปเตอร์นะคะ ก็ซึ่งเด็กๆแต่ละคนก็ต่างคนต่างก็มี เอฟ ซี เนาะ แล้วก็มีเป็นขวัญใจของแม่ๆหลายๆท่านนั่นเองนะคะ อ่า ซึ่งแต่ละคนก็อยากได้อะไรที่มันแตกต่างไม่เหมือนกันเนาะ อย่างน้องซีแกมก็อยากได้อะไรนะลาบูบู ลีโออยากได้เป็ดน้อย และน้องคอปเตอร์นะคะ อยากได้แคน บอสบิ๊กก็เลยประมาณว่าปวดหัวนะคะ แล้วก็พูดประมาณว่าการที่มีลูกตัวเล็กๆเป็นแบบนี้แหละ วัยกำลัง อ่า พูดไม่รู้เรื่องปวดหัวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคลิปหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ดูเป็นกันเองกับเด็กๆลูกๆโตเกียวมิวสิคนะคะ ดูแล้วก็เห็นผู้ใหญ่บ้านเอาใจใส่ทุกคนนะคะ ดูแลทุกคนเนาะ เล่นกับเด็กๆเล่นกับลูกๆในวงโตเกียวมิวสิคทุกคนนะคะ ก็เป็นการผ่อนคลายก่อนที่จะไปทำการแสดงสำหรับคอนเสิร์ตกลุ่มปิด อี พี สิบสาม นั่นเองนะคะ และทุกคนก็ดูมีความสุขนะคะ จริงๆแล้ว เอฟ ซี ก็น่าจะมีความสุขไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าแอดดูแล้วก็มีความสุขจริงๆนะคะ ซึ่งจากคลิปนี้เนาะก็คือยิ้มตามเลยแหละถ้าใครได้ดู เพราะว่าแอดก็ได้มีโอกาสนะคะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ หลังจากที่ ทิติวุฒิวารุณได้โพสต์ประมาณสองวันที่ผ่านมานะคะ คิดว่าอบอุ่นแล้วก็ดูมีความสุขนะคะ เห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วย จริงๆแล้วแอดก็คิดว่า เอฟ ซี ก็น่าจะมีความสุขนะคะ จากการคอมเมนต์อย่างเช่นคนนี้นะคะ ท่านนี้ก็ประมาณว่าโอ้ย อ่าลีโอล่า เดี๋ยวคุณพ่อซื้อมาผิดโตเด้ออะไรประมาณนี้นะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอ่า แคนหนึ่งหมื่นแปดพัน สัมพ่อพ่อบิ๊กทำไมไม่เอากิ่งไม้ไปก่อนละลูก พ่อแซวลูกนะคะ อ่าหนูอยากได้พ่อของลูกนี่ เอฟ ซี เซลเข้าไปนะคะ คอมเมนต์เข้าไปคอปเตอร์ลีโอซีแกมลูกชายพ่อบิ๊กนะคะกำลังน่ารักทั้งสามคนเลยค่ะนะคะ อ่ามากไปก็ไม่ดี เท่าที่มีก็ไม่พอคอปเตอร์ของเธอคือสิแพงกว่าหมูแท้นะคะ น้องคอปเตอร์อยากได้แคนนั่นเองนะคะ เอฟ ซี น้องคอปเตอร์ก็เซลไปนะคะ เซลไปเนาะเซลไปตามแบบ อ่าก็คือสนุกสนุกนะคะ เป็นการคอมเมนต์สนุกสนุกอบอุ่นอบอุ่นเหมือนบรรยากาศที่บอสบิ๊กกำลังพูดกำลังเล่นกับเด็กๆนะคะฮ่าฮ่าคอปเตอร์คือธรรมชาติแท้ว่างั้นนะคะ โอ้ยเนาะลูกแต่ละคนน่าเอ็นดูนะคะฮ่าฮ่าหนูอยากได้บอสบิ๊กค่ะคอปเตอร์แสดงคือแท้ฮ่าฮ่านั่นทุกคนนะคะ ชื่นชมน้องคอปเตอร์นะคะ เอฟ ซี ก็คือ ให้โอกาสน้องเนาะถึงน้องจะมีอ่า อ่าอะไรนะเวลา ขึ้นไปแสดงคอนเสิร์ตหรืองานรับเชิญน้องก็จะชอบลืมเนื้อเพลงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เอฟ ซี ก็น่ารักนะคะ ก็คือให้โอกาสและแถมให้กำลังใจอีกนะคะ ไม่มีไม่มีใครว่าอะไรเลย มีแต่อยากให้กำลังใจ มีแต่อยากให้น้องอ่าพัฒนาแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวันนะคะ นี่แหละคือ เอฟ ซี ของแท้เนาะ ให้กำลังใจตลอดนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะผิดพลาด ผิดคือครู ผิดคือประสบการณ์นั่นเองนะคะ ก็คือให้กำลังใจดูบรรยากาศนี้แล้วก็มีความสุขนะคะ เห็นบอสบิ๊กคุยกับเด็กๆแบบเป็นกันเองนะคะ คุณพ่อคุณลูกก็น่ารักมากจ้าจาก เอฟ ซี เนาะ ลูกแต่ละคนเออหือนะคะ รักลูกคักลูกๆฮ่าฮ่าฮ่าตาฮักคุณพ่อ นะคะ เด็กน่ารักทุกคนเลย โอ้ยคือน่ารักแท้ลูกชายเพิ่น และอีกท่านหนึ่งบอกว่าลีโอน่ารักมากนะคะ ทุกคนส่วนมากก็จะชมไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ชื่นชมบรรยากาศที่คุณบิ๊กได้ เล่นกับเด็กๆสำหรับ ที่อยู่ในสังกัดค่ายโตเกียวนะคะและเด็กๆก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูทุกคนนะคะ อ่านี่แหละเขาเรียกว่าเป็นการผ่อนคลายเนาะผ่อนคลายก่อนที่จะขึ้นไป อ่าแสดงคอนเสิร์ตจริงนะคะ ก็เป็นการผ่อนคลายอีกแบบหนึ่งนะคะที่อ่าคุณพ่อบิ๊กหรือบอสบิ๊กนะคะ ที่หยิบยื่นให้กับเด็กๆนะคะมันก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะทำให้ เอฟ ซี มีความสุขในการชมด้วยนะคะดูไม่เครียดดีเนาะเด็กๆก็น่ารักนะคะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะสามกุมารบันเทิงแบบน่ารักน่ารักทุกคนเลยเนาะ เอฟ ซี ก็เข้าไปให้กำลังใจนะคะเยอะเหมือนกันเนาะสองอ่ากดไลค์ก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ก็ประมาณห้าร้อยสามสิบเก้าแต่ว่าเข้าไปดูนี่ สองแสนสี่หมื่น เลยนะคะถือว่า คือทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นบอสหรือเด็กๆที่อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิคเนาะรวมทั้งสมาชิก ศิลปินโตเกียวมิวสิคทุกคนนะคะสำหรับเอสก็ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจทุกคนที่ อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิครวมทั้งให้กำลังใจบอสบิ๊กด้วยเนาะบอสใหญ่ ซี อี โอ คนเก่งของค่ายโตเกียวมิวสิคและ อ่า ที่สำคัญก็คือให้กำลังใจเด็กๆนะคะให้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะสิ่งที่ทำอยู่แล้วทุกวันก็ดีนะคะแต่ก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะน้องคอปเตอร์นะคะเนาะสำหรับแอดก็จบ การนำเสนอเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาชมคลิป ที่เป็นบรรยากาศสนุกสนุกบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นคลายเครียดคลายเครียดสำหรับบอสบิ๊กกับเด็กๆนะคะชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พี่น้องเอ้ยมือนี่สอบกลุ่มปิดเมื่อยคักซาคุ้มเด็กหน่อยเออเทิงสิเปิดเทอม
พ่อ
ว่ามันอีหยังอีก
หนูอยากได้ลาบูบูอ่ะ
พ่อ บางรายจะได้แคน
โอ้ยบอพี่จะเอาเป็ด
ก็จะเอาแคน
โอ้จะเอาลาบูบูแล้วลาบูบู
จะเอาแคนหนูจะเอาแคนนะ
ลาบูบูค่ะพ่อลาบูบู
เอาอยากได้แคนนะ
ตัวละพันเดียวก็มีนะลาบูบู
อยากได้แคน
ลาบูบูค่ะ
หนูจะเอาแคน
โอ้ย เดี๋ยวเป้า สู้จะได้หยังกว่า
หนูอยากได้ลาบูบู
หนูอยากได้
อยากได้แคนครับ
หนูอยากได้เป็ด
ผมลาอยากได้แคน
อยากได้ลาบูบู
โอ้ยเบิ่งที่แหละพี่น้องเห็นบอกการที่มีลูกหน่อยมันไม่เห็นสีลาผู้ใดจะสิมีเด้อเห็นบ่ดี แห้งไม้ซ้ำนี่แห้งกะละสีเบาบ่รู้เรียงอันนี้ก็จะได้เป็ดอันนี้ก็จะได้แค้น อันนี้ก็จะยังก่อน
หนูอยากได้ลาบูบูสิ
เอาไหนลองทำท่าสิ สิ่งที่อยากได้มันทำท่าให้เหมือนกับที่สิ่งที่ตัวเองอยากได้อ่ะ ลา
ลาบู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 
เต้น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 
เออ
อืมอืม
เอ้ยเป็นไรลูก
เป็ดหน้าบู
เอาเป็น <laughs> กูตื่นเบิดเอาใหม่สิ
เก้าเก้าเก้า
เออ เออซื้อไห่ดอกตั้งใจทำการแสดงมือแรกอ่ะตอนเย็นนี้เรามีอะไรลูก
เรามีไลฟ์กลุ่มปิด
ไลฟ์ ปิด
อ่า อี พี ไหนแล้ว
อี พี ที่สิบสาม
เออตั้งใจเหตุงานจังไงซื้อลาบูบูให้จังไงซื้อแค้นให้ซื้อหยังก่อนนี่
เป็ด
เออซื้อเป็ดให้ตัวละจักบาท
โตละสองสามพันนี่แหละ
บาทเกิดมาหนึ่งตัวละสองสามพันแค้นท่าบาท
หมื่นแปด
โอ้ ก็จะแพงนะลูก
เต้าไม้ประดูจ้ะ
แค่ไม่ประดูปตี คือบอกไม่นี่ไม่กิ้งไม่ธรรมดา อันนี้เท่าไหร่ลูกเป็ดหนูอ่ะ
พันสองครับ
พันสอง ใครถูกสุดวะนี่ ลีโอถูกสุดเพราะฉะนั้นแล้วจะซื้อให้ลีโอก่อนนะครับผมเอาเจอกันมื้อแรกพี่น้อง
ครับ